ทับ เอ็ม หนึ่งจุดสามหก บี จากโจทย์จงตอบคำถามในแต่ละข้อย่อยดังต่อไปนี้ ข้อ หนึ่ง จงอธิบายวิธีปกติที่ใช้สำหรับการปัดตัวเลขของคำตอบที่ได้จากการคำนวณ เพื่อให้ได้คำตอบที่มีเลขนัยสำคัญที่ถูกต้อง ข้อ สอง จงแสดงคำตอบที่คำนึงถึงเลขนัยสำคัญของข้อ สองจุดหนึ่ง สองจุดห้าศูนย์ หาร หนึ่งจุดห้าศูนย์ ข้อ สองจุดสอง หนึ่งหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยแปดสิบสี่ หาร สองจุดศูนย์ ข้อ สาม จงอธิบายว่าเพราะเหตุใดวิธีการปกติในข้อหนึ่งข้างต้น จึงสามารถถูกนำมาใช้สำหรับการคำนวณใดๆในข้อ สอง คำตอบ วิธีทำ ข้อ หนึ่ง คำตอบสุทธิที่ได้ต้องตัดตัวเลขที่ไม่แน่นอนออก และพิจารณาตัวเลขที่ไม่แน่นอนดังกล่าวว่าเป็นเหตุให้ปัดค่าของตัวเลขในหลักถัดไปตามหลักเกณฑ์หรือไม่ และตัวเลขที่ไม่แน่นอนนั้นต้องถูกตัดทิ้ง ข้อ สองจุดหนึ่ง จากค่า สองจุดห้าศูนย์ศูนย์ หาร หนึ่งจุดห้าศูนย์ คำตอบจะได้เท่ากับ หนึ่งจุดหกหกหก หกหกหก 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 คำตอบ ที่คำนึงถึงเลขนัยสำคัญเราจะตอบเป็น หนึ่งจุดหกเจ็ด เนื่องจากกรณีแรก การคูณและการหารเลขนัยสำคัญ เราจะพิจารณาตัวตั้งที่มีเลขนัยสำคัญน้อยที่สุด ก็คือจากตัวเลข หนึ่งจุดห้าศูนย์ ที่มี สาม เลขนัยสำคัญ เพราะฉะนั้นคำตอบต้องตอบเป็น สาม เลขนัยสำคัญ ก็คือเลขหนึ่งเป็นหนึ่งเลขนัยสำคัญ เลขหกเป็นหนึ่งเลขนัยสำคัญ และเลขเจ็ดเป็นหนึ่งเลขนัยสำคัญ กรณีที่สอง เลขหกในหลักร้อยปัดเป็นเจ็ดเนื่องมาจากหลังเลขหกหรือเลขดังกล่าวที่ชี้ มีค่ามากกว่าห้า เพราะฉะนั้นจึงต้องปัดตัวเลขถัดไปอีกหนึ่งค่าเป็นเลขเจ็ด คำตอบที่ได้จะได้เท่ากับ หนึ่งจุดหกเจ็ด เป็นคำตอบ ข้อ สองจุดสอง หนึ่งหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยแปดสิบสี่ หาร สองจุดศูนย์ เท่ากับ แปดพันเก้าร้อยสี่สิบสอง กรณีตอบโดยคำนึงถึงเลขไม่สำคัญจะตอบเป็น แปดจุดเก้า คูณ สิบกำลังสาม มีสองประเด็น ประเด็นแรก การตอบเป็นสองเลขไม่สำคัญของคำตอบขึ้นอยู่กับตัวตั้ง ที่มีเลขนัยสำคัญน้อยที่สุดตามหลักของการคูณและการหาร การคูณและการหารเลขนัยสำคัญ คำตอบที่ได้ต้องคำนึงถึงเลขนัยสำคัญของตัวตั้งที่มีเลขนัยสำคัญที่น้อยที่สุด หรือก็คือจากตัวเลข สองจุดศูนย์ ที่มีเลขนัยสำคัญ สอง เลขนัยสำคัญ ซึ่งเกิดจาก สอง ซึ่งมีหนึ่งเลขนัยสำคัญและเลขศูนย์เป็นอีกหนึ่งเลขนัยสำคัญ เพราะฉะนั้นคำตอบจะตอบเป็น แปดจุดเก้า กรณีการปัดค่า เลขสี่ด้านหลังเลขเก้า มีค่าน้อยกว่า ห้า จึงทำให้ หลักถัดไปหรือเลขเก้าไม่จำเป็นต้องปัดขึ้น เพราะฉะนั้นคำตอบที่ได้จะตอบเป็น แปดจุดเก้า คูณ สิบกำลังสาม เป็นคำตอบ ข้อสาม คำตอบจากข้อ สองจุดหนึ่ง เท่ากับ หนึ่งจุดหกเจ็ด ซึ่งต้องคำนึงถึงเลขนัยสำคัญที่น้อยที่สุด คือเลขสาม มีสามเลขนัยสำคัญ จากตัวเลขตั้งต้นของวิธีการหาร คำตอบของข้อ สองจุดสอง เท่ากับ แปดจุดเก้า คูณ สิบกำลังสาม ซึ่งต้องคำนึงถึงเลขนัยสำคัญที่น้อยที่สุดก็คือ สอง เลขนัยสำคัญจากค่า สองจุดศูนย์ ของตัวเลขตั้งต้นจากวิธีการหาร เพราะฉะนั้น คำตอบในข้อที่สามเราสามารถใช้วิธี การคำนึงถึงเลขนัยสำคัญและการปรับค่าตามวิธีการในข้อที่หนึ่ง